สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มื้อนี้พบพ้อกับครูหนุ่มคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเนาะครับ บ่ได้พ้อกันโดนพี่น้องเอ้ย ให้เจ้าอดสะแงงกินข่าต่างขิง อดสะแงงกินลิงต่างกระต่าย อดสะฟังครูหนุ่มผู้ให้ ซ้ำพ้อผู้เพิ่นดีเนาะครับพี่น้องครับ มื้อนี้กะสิมาเว้าเรื่องน้องชูใจบ่ได้ขึ้นเวทีทำการแสดงเมื่อคืน เพิ่นลานะครับ เนื่องจากว่าบ่สบาย มีปัญหาทางร่างกายแหน่เล็กน้อยนะครับ นั่นก็คือเป็นเยี่ยวยัดนั่นล่ะบ้านเฮา พอไปก็ได้ไปหาหมอ ไปคลินิกบ่ คุณหมอตรวจร่างกายแล้วเรียบร้อย บอกว่าน้องเป็นเกี่ยวกับกระเพาะปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะอักเสบว่าซั่น แล้วก็ความดันต่ำ ความดันต่ำ ความดันของร่างกาย ภาพรวมความดันต่ำ ก็เลยเอ้ยว่าได้ลางานเมื่อคืนก็ได้นะครับ หรือโตนซาด ผมก็ทักไปหาอยู่ดอก กำลังไปได้ดีได้สวยเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็ทักไปหาไปถามข่าวอีหล่าเป็นจั่งใดว่าซั่นเมื่อคืน โอ้ หนูบ่ไหวดอก ทักไปแต่เมื่อคืนนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปนะ ให้พี่น้องเบิ่ง บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องฟัง ก็เห็นช่องครูเป่าลงอยู่เนาะครับ เห็นช่องครูเป่าลงอยู่ว่าอีหล่าบ่สบาย น้องชูใจบ่สบายเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เอาใจซอยเป็นกำลังใจให้ สาเหตุที่บ่สบายก็คือ เกิดจากกระเพาะปัสสาวะอักเสบ หรือว่าเยี่ยวยัดนั่นแหละ เพิ่นเป็นเยี่ยวยัด เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบพี่น้อง ทรมานเด้เนาะ ผู้ใดเคยเป็น แต่ว่าครูหนุ่มบ่เคยเป็นดอก พี่น้อง เฮาก็มาส่งแรงเชียร์แรงใจให้น้องชูใจ เมื่อคืนบ่ได้ขึ้นเล่น ครูหนุ่มก็ทักไปหาน้องอยู่ว่าบ่ได้ขึ้นดอก บ่ไหวคุณพ่อว่าซั่น แต่ว่าสำหรับมื้อนี้ ทักไปล่าสุด มื้อเช้าประมาณช่วงจัก 3-4 โมงเช้าได้ น้องบอกว่า มื้อนี้ขึ้นไคแน่แล้ว อาการไคแน่ มื้อนี้ขึ้น 100% ครับ แลงนี้เนาะพี่น้องเนาะ แลงนี้ก็สิได้เห็นน้องชูใจ ขึ้นเวทีร้องเพลงเฮ็ดงานตามปกติ ขอบคุณ FC พี่น้องสุผู้สุคนที่เบิ่งแยงน้องชูใจ ติดตามนะครับ ทุกการเคลื่อนไหวของน้องชูใจ เพราะว่าน้องสิมาบ้านวังหนึ่งเนี่ยก็ได้ มาบ้านเลือกตั้งพี่น้องก็ติดตามเบิ่งแยงนะครับ แล้วก็ขอบคุณไปยัง ขออนุญาตขอบคุณผ่านคลิปนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณไปยังคุณนันทวัฒน์ แล้วก็บ้านฮักน้องชูใจในนามบริษัท ของคุณณัฐวัฒน์ด้วยนะครับเหมารถตู้ให้เทิงขาไปและก็ขากลับ ครูหนุ่มกับคุณแม่ ครูหนุ่มกับคุณแม่ก็ได้ไปรับแล้วก็ไปส่งครับ มื้อนั้นก็ไปส่งให้เห็นบอสโจอยู่ดอกมื้อนั้นก็ได้ ส่งเพิ่นก็ไปซื้อของฝาก คณะครู ครูเป่าครูเอครูไก่ครูปอเพิ่นนั่นละ ก็ดีนะครับพี่น้อง น้องชูใจ มือแรงเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นเวทีแน่นอนฝากพี่น้อง FC ซอยเปลี่ยนแรงเชียร์ แรงใจให้อีหลาชูใจ ของเฮาสุขูสุคนก็แล้วกันครับ เพราะว่า น้องกลับมา อาจสิ ร่างกายเฮากับมันบ่ปกติแล้วก็คนมันน่ะ ร่างกายบ่แบบเขาเอิ้นว่า ปรับตัวบ่ทันเนาะกลับมาบ้านเพิ่นอาจสิได้นอน ยามมื้อคืนแล้วบ่ตื่นยามมื้อเว้นบ่คือจังได๋นอนบ่ค่อยหลับบ่เต็มอิ่ม ว่าปกตินอนยามเว้นแต่ว่าเพิ่นกลับมาบ้านยามมื้อเว้นเพิ่นบ่ได้นอนเลยเพิ่นก็มีกิจกรรมเฮ็ดบ่ว่าสิเป็นเลือกตั้ง ไปไหว้ปู่ครูหนุ่มก็พาไปไหว้ปู่คำชะโนดเพิ่นว่าอยากไปก็พาไปนะครับไปกับคุณแม่โต เนาะพี่น้อง ขอบคุณขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC สุผู้สุคนเด้อ แรงนี้ จากที่ครูหนุ่มทักไปหาน้อง น้องขึ้นเวทีแน่นอนครับ 100%อันนี้คืออัปเดตล่าสุดนะครับแต่ว่าบ่ทันได้ทักไปอีกอยู่ แต่ว่าอันล่าสุดของครูหนุ่มนี่คือช่วงทักไปประมาณช่วง4 โมง 4 โมงเช้า เนาะน้องชูใจว่าอาการของน้องนะ ดีขึ้นแล้วเริ่มดีขึ้นแล้ว เอาพี่น้อง FC นะครับสุขูสุคนขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ครูหนุ่มและก็น้องชูใจนำเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ครูหนุ่มในการเฮ็ดคลิปให้พี่น้องฟัง กดติดตามแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันเข้ามาครับอันไหนบ่ถูกบ่ควร หรือว่ามีอันใดแนะนำครูหนุ่มคอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆครับ ครูหนุ่มพร้อมสิรับฟังและแก้ไขเด้อพี่น้องเด้อในการเฮ็ดคลิป ถือว่ามือใหม่อยู่นะครับพี่น้องครับ เอาพี่น้อง บ่มีหยังเว้าแล้วสุดท้ายนี้ก็พี่น้องเอ้ยบ่อยากไกลจากหน้าเวลาหักมาไหลบ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นผัดด่วนมา สุดท้ายนี้ครูหนุ่มขอกล่าวคำว่าสวัสดีมีเงินใช้สุขูสุคนครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม